เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ ช่อง The visameca TV นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ อะไรนะ อ๋อ สอนทำตัวอย่างวิดีโอนะคะ แบบที่ช่องอื่นเขามีกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างช่องพี่พศนะคะ ช่องพศภาษานั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบวิดีโอมัน เป็น เขาเรียกว่าอะไร ตัวอย่างวิดีโอนะคะ มันจะขึ้นเหมือนขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยมันเป็นตัวอย่างวิดีโอนั่นแหละนะคะโอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเข้ามาใน Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้างบนไปนะคะ ตรงนี้ พิมพ์ไป
โหลดอีกอันนึงได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมัน
youtube.com
ไหนอะ
เนี่ยนะคะ แล้วก็กดจุด3จุดนี้นะคะ จุด3จุดตรงนี้ นะคะ ที่เดิมนะคะ ที่เราเคยทำคลิป นั่นไปนะคะ คลิป แนะนำช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราวงให้ นี่เลย
แม่โหลดอันนี้
นี่ ตรงนี้นะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดไป เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ตรงนี้ โอเค มันก็จะเป็นเหมือนแบบในคอมนั่นแหละนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ กดเข้าไป แล้วก็กดที่ช่องของคุณนะคะ โอเค
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุก
นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบตัวอย่างวิดีโอ ในช่องนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็กดปรับแต่งช่องค่ะ อันนี้เราทำใน iPad นะคะ ในโทรศัพท์ก็ทำได้นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ของเรามันเป็น อันนี้นะคะ เราใส่ไปแล้วเอาออกก่อนนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น layout นะคะ ก็ต้อง มาที่ ตรงเนี้ย ข้างล่าง Spotlight Video ก็คือตัวอย่างช่องสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็กดเพิ่มไปนะคะ เอาคลิปไหนก็ได้นะคะ มาใส่นะคะ เราจะใส่เป็นคลิป อันนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวกดผิด อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่เราทำไว้ จริงๆกดเปลี่ยนวิดีโอก็ได้นะคะ จะ sniper อันนี้ จะ 10% นะคะ ที่พี่เราทำไว้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องกดเผยแพร่นะคะ แต่ว่าของเราเป็นวิดีโออันเก่าไงที่เราเคยใส่ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทุกคนก็ต้องกดเผยแพร่นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันโอเค เปลี่ยนวิดีโอ แล้วก็ลองเป็นวิดีโอ อัน
ไม่ใช่ส่งผิดอันเดียว
ไหนดี
เยอะแยะ
ก็เอาเป็น
เหมือนน้องเอาหูฟังมาใช้
ใส่เป็น
ภาพนิ่งได้ไหม
อันนี้ละกันนะคะ คือถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็มาเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็กดเผยแพร่ไปนะคะ ก็ รอ แล้วก็ ไปดูที่ช่องของเรานะคะ นี่แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นมาอันข้างบนสุดนะคะ โอเค นี่ นะคะ ก็จะขึ้นมาตรง โอเค ก็ ขึ้นมาตรงนี้เลย เดี๋ยวเราให้ดู กด ช่องของคุณ เนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นมามันเป็นตัวอย่างวิดีโออย่างนี้แหละนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย